ลอดนะครับ
นะครับลูกนี้ไม่ฟาวนะครับยังเป็นเชียงรายได้บอลแล้วให้บอลตัดข้ามไปซ้ายสุดสวยมากครับบิล เป็นคำเตือนที่อันตรายเหมือนกันแต่เชียงรายขึ้นมาน่ากลัวครับลูกนี้ปาดนิ่มๆแต่ว่าน้ำหนักไปไม่ นะครับ ได้ชี้ขึ้นหน้าไปครับ โชติภัทรเปิดยัดลูกนี้ไปติดบล็อกก่อนจะตามไป แถว2ครอสใหม่สุริยาข้ามไปมงเทียจ่อเรียบร้อยครับโอ้เป็นทางสิงห์เชียงรายครับออกนำไปก่อนจากโชติภัทร พุ่มแก้วนะครับ ชินภัทร หยอดขึ้นไปจะให้โชติภัทรเล่นแต่ว่าอ้าวยังได้อยู่นะครับไปเกี่ยวกลับมาเฉยเลยโชติภัทรปาดเรียดเสาสอง ไม่มี เปิดอีกทีครับเอกนิษฐ์เล่นยัดมาเสาแรกแถว2ได้ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังหลุดเป้าไปเยอะครับ เอกนิษฐ์หยอดไปนิ่มๆเสาสองไม่ได้มงอีกแล้วแต่ว่าโดนใต้ลูกเยอะไปหน่อยนะครับเจ้าเก่าครับโชติภัทร
โอ้นี่กลายเป็นนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีเฉยเลยนะครับโชติภัทร พุ่มแก้ว ตัวเองเกือบหมดเลยครับ
ครับมีจังหวะแล้วก็หยอดข้ามหัวแนวรับไปสวยมากครับ โชติภัทร โอ้แต่อ้อมตัวไปสวยมากเข้ากรอบเขตโทษแล้วดีที่ว่าได้ตัวซ้อนนะครับฝั่งประจวบโอ้โห